ขณะที่กำลังวิดีโอคอลกับแฟนหนุ่ม หญิงสาวก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เธอรู้สึกว่าฝั่งแฟนของเธอ มีฟ้าผ่าบ่อยผิดปกติ แต่ก่อนที่เธอจะทันได้คิดอะไร วิดีโอคอลก็ถูกตัดไปเพราะสัญญาณขาดหาย เธอซึ่งกำลังล่องเรือยามค่ำคืนอยู่กลางทะเล จึงรีบแจ้งเรื่องนี้ให้ครอบครัวทราบ ในขณะนั้นพ่อก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากทะเล จึงรีบเดินไปที่ขอบเรือเพื่อดู ทันใดนั้นก็เห็นวาฬจำนวนมากว่ายน้ำเป็นฝูงใหญ่เข้าหาฝั่ง เขาจึงปลอบใจว่าอาจเป็นเพราะ ในเมืองกำลังจะมีพายุเข้าทำให้สนามแม่เหล็กของวาฬบวนจนหลงทางในทะเล แต่พวกเขาไม่รู้ว่าในตอนนี้ เข็มทิศในห้องหมุนคว้างอย่างบ้าคลั่ง วินาทีต่อมาวาฬตัวหนึ่งก็พุ่งชนเข้ากับท้องเรือทำให้เครื่องยนต์เสียหายและสตาร์ทไม่ได้ และการสูญเสียสัญญาณทำให้พวกเขาโดดเดี่ยวอย่างสิ้นเชิง โชคดีที่ตำแหน่งที่จอดเรืออยู่นั้น เป็นเส้นทางเดินเรือที่มีเรือผ่านไปมาบ่อยๆ แต่พอกำลังพูดอยู่เรดาร์ก็แสดงว่า มีบางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้ จากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียง ดังสนั่นหวั่นไหวมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขารีบวิ่งไปที่ดาดฟ้าเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นก้อนหินที่ลุกเป็นไฟตกลงในทะเล และก่อนที่ทุกคนจะทันได้ตั้งตัว ก็เห็นอุกกาบาตลูกใหญ่กว่าและเร็วกว่า พุ่งตกลงมาไม่ไกล ถึงแม้เรโกะจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ยังพยายามขับเรือหนีออกจากที่นี่ทันที แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถสตาร์ทเรือยอชต์ได้ และในขณะที่เสียเวลาไปครู่หนึ่ง ก็มีอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาหาพวกเขาอีก โชคดีที่อุกกาบาตเพียงแค่เฉียดเรือไป เมื่อเห็นดังนั้นพวกเขาจึงรีบกลับเข้าไปหลบในบ้าน แต่อุกกาบาตที่ตกลงมามีมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผิวน้ำปั่นป่วนเป็นคลื่นขนาดใหญ่ พวกเขาผู้ต่ำต้อยทำได้เพียงสวมเสื้อชูชีพ และปล่อยให้โชคชะตาตัดสินในขณะที่ถูกซัดไปมา กว่าทะเลจะสงบลงก็เป็นเวลาสองวันให้หลัง แต่ภาพที่เห็นภายนอกกลับทำให้พวกเขาสับสนยิ่งกว่าเดิม ภายในเวลาเพียงสองวันน้ำทะเลปริมาณมหาศาล กลับหายวับไปกับตา สายตาเหลือบไปเห็นแต่พื้นทะเลแห้งเหือดสุดลูกหลูกตา มีเพียงกุ้งหอยปูปลาบนดาดฟ้าเรือ เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้เห็นภาพหลอน ที่สิ้นหวังยิ่งกว่าคือหลังจากประสบภัยพิบัติ อาหารและน้ำมีเพียงพอสำหรับไม่กี่วัน อาเจลูกชายคนเล็กเห็นดังนั้นจึงรีบ ปล่อยลูกโป่งขึ้นไปบนที่สูง เพื่อว่าถ้ามีใครผ่านมาจะได้ พบพวกเขาเป็นคนแรก ส่วนเลยเกอร์ก็พยายามใช้วิทยุขอความช่วยเหลืออยู่ตลอด ไม่คิดเลยว่าไม่นานหลังจากนั้นจะได้รับการตอบกลับจริงๆ นายรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น อีกฝ่ายบอกว่าเป็นภัยพิบัติต่างๆที่เกิดจากการกลับขั้วของสนามแม่เหล็ก และอาเวยเป็นนักสำรวจมหาสมุทร ตอนที่เกิดภัยพิบัติเขากำลังสำรวจใต้ทะเลลึก เขาบอกว่าระบบการสื่อสารไม่ได้ล่มทั้งหมด และจากข้อมูลที่ได้รับมาจนถึงตอนนี้ อีกเจ็ดวันสนามแม่เหล็กโลกอาจจะกลับขั้วอีกครั้ง เมื่อถึงเวลานั้นน้ำทะเลจากที่อื่นก็จะไหลย้อนกลับมา เตือนพวกเขาให้พยายามหาที่หลบภัยที่สูง แต่ในเวลานี้พวกเขาที่อยู่ที่ก้นทะเลที่ต่ำไม่มีที่ให้หลบเลย รีบถามว่าพวกเขาจะไปหลบภัยที่นั่นได้ไหม แต่ครั้งนี้อาเวยไม่ได้ตอบกลับหลังจากได้ยิน อันนาเข้าใจว่าเขามีความกังวล รีบบอกว่าเธอเป็นหมอ หากเกิดเหตุฉุกเฉินเธอสามารถช่วยรักษาได้ แน่นอนว่าจะไม่เป็นตัวถ่วงคนอื่น หลังจากครุ่นคิดอยู่นานอาวุยก็บอกพิกัด และตำแหน่งนั้นอยู่ห่างจากพวกเขาประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ถ้าเดินเท้าแม้จะรีบเร่งเต็มที่ก็ต้องใช้เวลา ห้า วัน ทุกคนรีบเก็บข้าวของทันทีเพราะเวลาเร่งรีบแต่เมื่อใกล้จะออกเดินทางพี่เลยกลับเห็นคนหนึ่งกับหมาหนึ่งตัวเดินมาจากที่ไกลๆมองร่างของอีกฝ่ายที่เดินโซเซมาเขาจึงรีบถือกระติกน้ำไปต้อนรับระหว่างเดินก็แนะนำตัวเองอย่างกระตือรือร้นแต่ชายคนนั้นกลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆหลังจากได้ยินเพียงแต่จ้องมองกระติกน้ำในมือเขาอย่างระแวดระวังเมื่อเห็นดังนั้นเหลยเกอก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดเพียงว่าอีกฝ่ายไม่ได้ดื่มน้ำเป็นเวลานานจนกระหายน้ำมากแต่ไม่ทันสังเกตเห็นมีดดาบยาวทำเองในมือของชายคนนั้นเห็นเพียงเขาคว้ากระติกน้ำมาดื่มบึกใหญ่จากนั้นหลังจากดื่มจนอิ่มแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อยเรโกล้มลงในหมัดเดียวแล้วก็เก็บมีดดาบยาวขึ้นมาแทงทะลุร่างของเขาเรโกที่ไม่ทันตั้งตัวก็ตายอนาถคาที่และชายคนนั้นก็ไม่ได้คิดจะปล่อยแอนนาไปถือมีดดาบยาววิ่งไล่ตามเธอไป โชคดีที่กระสุนแค่ถักไหลไปแอนนาจึงรีบกลับเข้าไปในบ้านและล็อกประตูจากนั้นก็รีบบอกให้ลูกทั้งสองคนหลบเข้าไปในตู้เก็บของ และยื่นปืนสัญญาณให้พวกเขาบอกว่าถ้าถูกพบตัวให้ยิงทันที สุดท้ายเธอก็คว้ามีดแล้วรีบหลบเข้าไปในห้องน้ำในขณะเดียวกันชายคนนั้นก็พังประตูเข้ามาได้แล้วก็เริ่มค้นหาภายในบ้านอย่างบ้าคลั่งแอนนาตื่นตระหนกจนไม่กล้าส่งเสียงใดๆแต่ด้วยพื้นที่จำกัดคนร้ายจึงหาห้องน้ำเจออย่างรวดเร็วกลับพบว่าที่นี่ว่างเปล่า ที่แท้เธอฉวยโอกาสหนีออกไปทางรูที่เสียหายตอนนี้อยู่ในจุดบอดด้านล่างหลบหนีการตามล่าของคนร้ายแต่ในขณะที่ชายคนนั้นกำลังสับสนเพราะหาไม่เจออันนากลับโชคร้ายไปเจอเข้ากับหมาป่าที่ซุ่มรออยู่ข้างนอกเสียงคำรามดึงดูดความสนใจของชายคนนั้นทันทีแต่หมาป่าไม่รอเจ้านายมันพุ่งเข้าใส่ทันที เธอตัดสินใจแทงมันด้วยมีดจนตายในทันทีเมื่อชายคนนั้นออกมาเขาเห็นเพียงร่างที่นอนอยู่บนพื้นในตอนนั้นแอนนาได้ย่องไปด้านข้างอย่างเงียบๆจากนั้นก็พยายามปีนกลับขึ้นเรือยอชต์อีกครั้งเสบียงและลูกของเธออยู่ที่นั่นทำให้เธอหนีไปไม่ได้แต่ในขณะที่เธอกำลังเตรียมจะแอบพาลูกหนี ผู้ชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันและชกเธอจนล้มจากนั้นเขาก็กระโจนขึ้นคร่อมเธอ และพยายามจะบีบคอแอนนาจนตายสถานการณ์วิกฤตนี้ทำให้เคซี่ที่ซ่อนตัวอยู่ในที่มืดทนดูต่อไปไม่ไหวเธอจึงเปิดฝาและยกปืนขึ้นเล็งผู้ชายคนนั้นไม่คิดว่าจะมีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยวินาทีต่อมาเขาก็โดนพลุสัญญาณยิงกระเด็นออกไปประกายไฟที่กระจายไปทั่วทำให้ไฟไหม้ภายในบ้านทันทีแอนนาจึงรีบคว้าเสบียงแล้วหนีออกจากที่นั่น ไม่นานหลังจากที่เธอไปเรือยอชต์ที่กำลังลุกไหม้ก็ระเบิดอย่างรุนแรงในเวลานั้นอเล็กกำลังร้องไห้เสียใจอย่างหนักเขาคิดว่าเป็นเพราะลูกโป่งที่เขาผูกไว้ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามมาแม้ว่าแอนนาจะเสียใจมากเช่นกันแต่เธอก็ยังกลั้นความเสียใจแล้วปลอบลูกชายให้เข้มแข็ง เพราะยังมีเส้นทางที่ยากลำบากอีกยาวไกล และพวกเธอไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นก็หนีออกจากเรือยอชต์ก่อนการระเบิดเช่นกันโชคดีที่พวกเธอรีบร้อนและไม่ได้เสียเวลายังคงมุ่งหน้าไปยังพิกัดที่ตั้งใจไว้โดยไม่หยุดพักจนกระทั่งพวกเธอเห็นซากเครื่องบินตกในระยะไกลจึงตัดสินใจหยุดพวกเธอเหนื่อยล้าและตั้งใจจะพักที่นี่พักกันก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อไม่นานก็ดึกดื่นเคซี่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำเงียบๆแต่เธอไม่ทันสังเกตเห็นเงาร่างหนึ่งค่อยๆย่องเข้ามาใกล้จากด้านหลังแต่ในจังหวะที่เกือบจะโดนทำร้ายแอนนาก็พุ่งออกมาจากความมืดลงมืออย่างโหดเหี้ยมแทงชายคนนั้นจนตายคาที่ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะตายสนิทแล้วเธอก็ยังไม่หยุดหนี จนกระทั่งลูกสาวเข้ามากอดเธอจากด้านหลัง เธอจึงค่อยๆสงบลง ที่แท้ตอนกลางวันที่มองหาไปรอบๆ แอนนาก็เห็นร่างของอีกฝ่ายด้วยกล้องส่องทางไกลแล้ว แต่เธอไม่ได้บอกลูกๆเพราะไม่อยากให้พวกเขากังวล ในตอนนี้ที่เธอได้แก้แค้นสำเร็จแล้ว เธอเหลือความปรารถนาเพียงอย่างเดียว นั่นคือการพาลูกๆไปส่งยังจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย แต่เมื่อพวกเขากำลังจะจากไปทุกคนก็ต้องตกใจเมื่อพบว่า ร่างของชายคนนั้นเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ภายในคืนเดียว ราวกับถูกบางสิ่งบางอย่างกัดกิน นี่แสดงให้เห็นว่ามีบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าหมาป่าอยู่แถวนี้ แอนนาไม่กล้าอยู่ต่อจึงรีบออกเดินทางจากที่นี่ทันที แต่ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา ในที่สุดน้ำขวดสุดท้ายก็หมดลง ความหิวกระหายอย่างรุนแรงทำให้อาเจอทนไม่ไหวอีกต่อไป เอาหัวจุ่มลงไปในแอ่งน้ำแล้วดื่มอย่างกระหาย เมื่อเห็นดังนั้นทั้งสองคนจึงรีบเข้าไปห้าม น้ำทะเลไม่เพียงแต่จะทำให้เขายิ่งดื่มยิ่งกระหาย แต่แบคทีเรียจำนวนมากในน้ำสกปรกอาจทำให้เขาป่วยได้ แอนนารู้ว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปจะไม่ดีแน่ โชคดีที่เดินไปไม่ไกลก็เห็น เก้าอี้จำนวนมากที่ถูกพัดมาที่นี่ พวกเธอรวบรวมเก้าอี้ที่กระจัดกระจายอย่างรวดเร็ว แล้วนำมันมาต่อเข้าด้วยกัน เพื่อใช้เป็นที่หลบแดด พวกเขาก็เลยรอจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินได้อย่างราบรื่น แต่ในตอนนั้นเองแอนนาก็ได้ยินเสียงบางอย่างมาแต่ไกล เธอรีบวิ่งออกไปมองรอบๆ ในที่สุดเธอก็รู้ว่าสัตว์ประหลาดกินคนนั้นคืออะไร เธอกลับไปปลุกเด็กๆที่กำลังหลับอยู่ทันที ฉันพาพวกเขาทั้งสองวิ่งหนีสุดชีวิตออกจากที่นี่ แต่สิ่งนั้นก็ยังไล่ตามมาติดๆแถมยังเร็วกว่าอีกด้วย ที่ราบกว้างใหญ่สุดลูกหลูกตาทำให้พวกเราไม่มีที่ให้หนีเลย โชคดีที่เมื่อวิ่งข้ามเนินเขามาแล้วก็เห็น เรือบรรทุกสินค้าที่จมอยู่ไกลๆ พวกเรารีบตรงไปที่นั่นทันที คนงานที่กำลังเก็บกู้สิ่งของ เมื่อเห็นพวกเราก็รีบระวังตัวขึ้นมาทันที แต่แล้วก็เห็นบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าอยู่ข้างหลัง พวกเขาวิ่งเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ โดยไม่สนใจเสียงร้องขอความช่วยเหลือของแอนนาและคนอื่นๆ ไม่ว่าพวกเธอจะร้องเรียกยังไงก็ไม่ยอมเปิดประตู พวกเธอจึงไม่มีทางเลือกนอกจากปีนขึ้นที่สูงเพื่อหลบภัย ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นคือสิ่งมีชีวิตคล้ายปู น่องของแอนนาที่อยู่ด้านหลังโดนกัดเข้าเต็มๆ ส่วนพวกที่เหลือก็ไต่เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ทางรูที่เสียหาย เมื่อเหล่าคนงานเห็นดังนั้นก็รีบยิงปืนใส่ แต่ไม่นานกระสุนก็หมดและถูกฝูงปูกิน ความตายของพวกเขาทำให้พวกเขารอดมาได้ แอนนารีบฟังเสียง เสียงแท้ที่น่าขนลุกขณะที่พันแผล ทันทีที่ฝูงปูถอยไปหมดแล้ว เธอจึงลงไปเก็บอาวุธและอาหารที่คนงานทิ้งไว้ ไม่นานเธอก็พบว่าที่นี่ยังมีวิทยุสื่อสาร รีบเปลี่ยนช่องสัญญาณเรียกหาอาเวยพวกเราเจอเรือบรรทุกสินค้าแล้ว หลังจากได้ยินอาเวยอธิบายว่าสัตว์ขาปล้องกลุ่มนี้ อาศัยอยู่ในรอยแยกของผนังหินใต้ทะเลลึก น้ำทะเลไม่ได้พัดพาพวกมันไป แต่กลับพัดพาอาหารของพวกมันไป ความหิวโหยทำให้พวกมันคลุ้มคลั่งออกมา ล่าทุกสิ่งที่พวกมันมองเห็น และอาเวยยังมีข่าวที่น่าตกใจมาบอกอีก เวลาน้ำทะเลขึ้นกลับมาเร็วกว่าที่คาดไว้ พวกเธอต้องรีบไปหาเขาเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่หนีอนนาทำแผนที่หายไป ถึงแม้ตอนนี้จะอยู่ไม่ไกลจากอาเวยแล้ว แต่พวกเธอก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เมื่ออาเวยได้ยินดังนั้นเขาก็ยิงพลุสัญญาณขึ้นฟ้าทันที เมื่อพวกเธอเห็นพวกเธอก็รีบมุ่งหน้าไปตามทิศทางที่พลุชี้ทาง ไม่นานนักยานสำรวจใต้ทะเลลึกที่อยู่ไกลออกไป ก็ปรากฏขึ้นในระยะสายตา แต่ระหว่างทางพวกเขาต้องผ่าน หน้าผาที่เป็นแหล่งที่อยู่ของปูจำนวนมาก ทุกคนจึงต้องระมัดระวังพยายามไม่ส่งเสียงดัง แต่เมื่อใกล้จะผ่านไปได้ หน้าผาก็สั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างกระทันหัน วินาทีต่อมาหินจำนวนมากก็ร่วงหล่นลงมาจากด้านบน เมื่อเห็นดังนั้นแอนนาจึงรีบผลักเด็กทั้งสองคนออกไป แต่ตัวเธอเองกลับติดอยู่ข้างในนั้น ทันใดนั้นก็มีเสียงกรอบแกรบดังมาจากด้านหลัง เธอรู้ว่านั่นต้องเป็นเสียงของปูที่ตื่นตกใจ ด้านนอกเคซี่ก็รู้ตัวทันที รีบดึงน้องชายที่ยังไม่อยากไปด้วย ตั้งใจจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ก็พบว่าอาเหวยได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว ตัวเขาเองก็เอาตัวแทบไม่รอดจะไปช่วยใครได้ เคซี่ตัดสินใจวิ่งกลับไปทันที ตอนนี้แอนนาต่อสู้กับฝูงปูอย่างดุเดือด แต่ด้วยจำนวนปูที่มากมายทำให้กระสุนของเธอหมดลงอย่างรวดเร็ว โชคดีที่เคซี่มาถึงทันเวลาในช่วงวิกฤต ในที่สุดก็สามารถดึงแม่ของเขาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย แต่ฝูงปูที่ตกใจก็ยังไล่ตามมาติดๆ เอเจรีบชักปืนออกมาเพื่อคุ้มกัน ในความโกลาหลพวกเขาไม่สนใจอาเวยที่หมดสติไปแล้ว วินาทีต่อมาเขาก็ถูกฝูงปูที่ไล่ตามมาทันกลืนกินไป และตัวพวกเธอเองก็ถูกฝูงสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้อมเอาไว้หมดแล้ว พวกเธอทำได้เพียงรีบเข้าไปหลบในยานสำรวจ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปยานสำรวจก็คงทนได้อีกไม่นาน และในตอนนั้นเองพวกเธอกลับได้เห็นภาพที่น่ากลัวกว่านั้น น้ำทะเลที่หายไปกลับไหลย้อนกลับมาในขณะนั้น แอนนารีบให้เด็กๆ กลับไปนั่งประจำที่และคาดเข็มขัดนิรภัย วินาทีต่อมาคลื่นยักษ์ย้ายสูงร้อยเมตรก็ซัดเข้าใส่พวกเขา พวกเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากสวดภาวนาในใจ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ ในที่สุดทุกคนก็ฟื้นขึ้นมา โชคดีที่ยานสำรวจทนแรงกดดันมหาศาลนั้นไว้ได้ แต่แอนนาไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น แต่รีบตรวจสอบสถานการณ์ภายนอกหน้าต่าง ถ้าพวกเธออยู่ใต้มหาสมุทรแล้วก็ พวกเธอก็จะต้องติดอยู่ที่นี่จนตาย โชคดีที่ในที่สุดพวกเธอก็ถูกพัดกลับขึ้นมาบนบก แต่เมื่อมองไปยังเมืองที่พังพินาศตรงหน้า แอนนาก็ตระหนักได้ว่าสิ่งที่พวกเธอต้องเผชิญ นั้นน่ากลัวกว่าภัยพิบัตินั่นก็คือสันดานดิบของมนุษย์